ครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทัศน์ศิลป์เพลิน Official นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าโชติการามนะครับอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ บรรยากาศไม่เมียเนี่ย โอ้ เอาพี่น้อง อยากได้คู่ใดซุปได้ซุปเอาเลยครับไม่เกือบใส่ปะ โอ้ยคือเนี่ยเดี๋ยว ป้าเนี่ยมันติดแอร์ครับพี่น้อง ซาร่าเนี่ยมีแอร์ครับเปิด แอร์ทำงานนะครับแอร์สิบกว่าตัวครับบึมบึม ถามเราดิผู้ใดขายถามเราดิเหรอ นี่ครับบรรยากาศภายในงานครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับวันพักแรมนะครับของเรา รถบอกรถบัสครับจอดที่นี่ครับ พักแรมมือนี้ครับ โอ้พระธาตุครับ พระธาตุนี่ยังน้อยเนาะหาข้อมูลกันครับพี่น้อง อันนี้พระธาตุนี่ยังครับนี่
เอา แม่คือเพื่อนก็ได้ลูกหลาน
ฮะ
พระธาตุยังหลแม่ชื่อก็ได้
โอ้โอ้
แม่ก็อยู่นี่ละแม่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อ่ะมึงเอ้ยเอ้ย ว่าอยู่ไผ่อยู่มันวะ
มันบ่ร้อนบ่กัดได้หมด
โอ้ย
ให้มันกัดหมดกันมาติมาหลายนี่เด้อจ้าวัดมีอยู่วัดที่ มาหลายหลายเด้อวัด
อันนี้อันนี้อันนี้พระธาตุยังครับเนี่ยครับ
แล้วผม
พระธาตุนี่ยังครับ
พระบรมสารีริกธาตุครับ
ขึ้นไปไหว้ได้เด้อจ้า
เป็นชั้นสองเลยครับผม
ขึ้นชั้นสองได้จ้าถอดรองเท้า
ซื้อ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 ร้านไหนครับสารีธาตุนี่ครับ
พระบรมสารีริกธาตุ
บ่
ชื่อเนี่ยครับผม เนี่ย
เอากาแฟติ
แค่ สาขา ที่บุญเรือง
อ๋อนะครับ
ไปไหว้ได้เด้อจ้า
นี่ครับพี่น้องพระธาตุศากยมุนีนะครับศรีบุญเรืองนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นพระธาตุครับ พระธาตุศากยมุนีศรีบุญเรือง วัดป่า โชติการามนะครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องกว้างขวางครับ วัดป่านี่ถือใจยี่พอแหลมมายังครับมีแต่บังไฟครับมีแต่หางบังไฟครับพี่น้อง นี่แต่กอไผ่ครับพี่น้องอ้อมมัดเลยครับกอไผ่เต็มเอเลยเลยครับ อืม อืม เนี่ย ต้นไม้ยังเนี่ย ฮะต้นหมากแดงสิ ต้นแดงต้นเนี่ย เห็นปะ
คันคนโบราณก็สิรู้อยู่
เห็นปะต้นแดงปะ ฮะเนี่ย อีพอเลยไหม
บ้านลูกฮักเพิ่น
อ๋อ อ่าเราไม่เห็นเราไม่เห็นหนีไปเนี่ยเราไม่ไปเนี่ยเห็นแล้วลง
ให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยก่อนแน่ให้เด็กน้อยก่อนแน่
ฮะ
เห็นแล้วโอ้ยเห็นจนเราตกลงราคาไม้หางบั้งไฟกับ
คนมาโดนแล้วเด็กน้อยน่ะ
เดี๋ยว <laughs> ไปมาแม่มันถือใจพอแล้วบังซะเนาะหนักว่า
พระอาจารย์แล้ว ตกลงราคากับพระอาจารย์ยังไปคนมาตัด
เห็นปะ โอ้เดี๋ยวจะสี่เรียกล่ำเอาสิ เดี๋ยวจะสี่เรียกล่ำสิ
เออ
อืม
เข้มบ่ปี
อุ้ยมันเขียนเลยหลายปัญหาสิปแดกเข้มเป็นจังได๋
เอาผมเห็นดอกเข้มกับเส้นน้ำไม่ไหลตอนนี้ฝนตกมากๆกับเสาเข้มดอก
เจ้าน้ำใส่อีกอยู่
ห้ามมาซอยเด้อฝนตก
เออ
เฮ็ดเข้มไว้
เออ
ฝนตกมาปล่อยมันตกเลยมันท่วมไปเลยนะ
เออ ไอ้น้องมาเอาว่าหันคือผมไม่นำบันนี้น้ำ
คอยได้เกี้ยออกอีกเนาะ
อืม วันนี้อ้อมบอกอ้อมคือยังเนี่ย
ตาเบียปิดน้ำให้ด้วยตาเบีย
อ้อมมาเลย
อ้อมป่านิ่น
อันกรุณา
ให้ผักซี่ผักหอมผักกาด
อย่าจกในถังเด้อค่ะมันสิแตกอีปีฉันเด้อพากันล้างมือไปเปิดน้ำใหม่เด้อค่ะ
ไม่ได้ใช้กระทะเด้อ ฮะ
ฮะ
ไม่ได้อ้อมใช้กระทะเด้อ
บ่โอ้ย
อย่าจกฉันเด้อมัน
แต่ซักบ่ ได้บ่ทันซ้ำ
แล้วแล้วก็ใช้กระทะนั่นสิ
ได้บ่ทันซ้ำแต่สั่งคักเด้อ
ครับพี่น้องบรรยากาศเฮา โอ้ย น้องนั่งหางเครื่องมังแลนไม่บ่ต้องห่วงเลยครับเตรียมปลาเลยครับ ปัดปลามีแต่ไม้เอเลยนะครับมักไม้ยังครับหาเลยแต่ว่าหลายก็มูสิเป็นไม้ไผ่
ไม่แพ้ เริ่มต้นที่ไม้ไผ่บ่
แต่ว่าหลายก็มูสิเป็นไม้ไผ่
เริ่มต้นที่ไม้ไผ่
ล้างก่อน อุ้ยน้ำยาหน่อยๆใส่น้ำบ่ค่ะ
อืม เขาปุ่นได้ไหมหน่อยสิ
ต้องเฮ็ดเอาจอยหน่อยให้จิ้มไหม นี่ หน่อยเข้มๆเตี๋ย กินเพราะสองสามคำนี่คืออิ่มไม่เถอะเอาเนี่ยมันเข้มเนาะหน่อยเข้มๆเตี๋ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะประดับใจเย็น
เออเออเออบักทองมาแล้วบักทองมาแล้ว
ท้องใจเย็น
เออเห็นว่าบักทองมาแล้ว
กล้วยนี่แห้งบ่แม่นตะบักเท่าหัดอีท้องคนนั้น
อืมเออบักทองมาดิน่ะนั่นนั่นรูปทองมาเห็นว่านั่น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 รูปทองนั่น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 
ซื้อของโฟมมือสองนะ
บ่มีดอก
นั่นทวงบักทองมาแล้ว
แต่ส่งในมือสองอะอยู่นี่
ว่า
สวยวัดนะสวยวัดฝุ่นฝุ่นฝุ่นสวยวัดนะเดี๋ยวมาไป
เฮ้ยจะทางไปแนะนำไปละ
เห็นบ่หลวงพ่อบอกกินแล้วอยู่ข้างเมรุข้างธาตุ
เออมันก็บอกค่ะคณะเมื่อวานถือคักเนาะ
เออ นี่ว่ะ นี่ว่ะกินแล้วว่าที่ไม่เอาหางธาตุอ่ะ
เพิ่นเว้าถือก็ได้นะเพิ่นเว้าดูใครก็ได้
ฮะ ธาตุทั้งไม่ไงเนาะ ฮะ เฮ้ยกินแล้วมุดของธาตุเลย
ไม่หวังไว้ไปกอกเล่เล่ไปข้าง
อืม
เรียนข้างคุณนะเม่นเสีย
ย่อถิ่มทั้งยาศาสตร์ศาสตร์เข้าไปอย่าไม่เกิดเนี่ยเสียไรศาสตร์ไปรวด ดีอย่ามันเกิดเพราะอะไรกินมากบรุ่นเออถิ่มนั่นหันละ เออนั่นละถิ่มนั่นหันละ
โง่ขึ้นมาบัดนี้หาได้มาฟังได้อีกเดี๋ยวโอ้ยเก็บบักเกียเด้ติ
เออจะมากินแยกของปลูกไว้ตัวนี้มาเนี่ย เอา จัดได้สำนีบักแกละเล่งแข็งแห้งบักซ่องมาแล้วเออ
หาผู้ไรสด
เออ
มาข้องอยู่นี่เหรอติ
อืมบักซ่องเย็นนี่นี่เลยนะ มันลงไรเนี่ยมัน มันโมโหเลย
ลงไหลโมโหเลยดิ ลงไหลแล้วเส้นถวยพร้อมนี่เนาะ
เออใช่ไปแล้วใบหนึ่ง
แต่ก็มีคดีตัวนี้
อืมได้อีกสองใบยังท่านจะครบเลยต้องใจครบกันนี่ยังอีกใจ
จ่ายเงินไป
นะ
ป้าได้เป็นหายเอาสิ ต้องจ่ายถวยครบจังจ่ายเงินบ่
เวลาขันขันสนใจเงินเลยวันนี้มันดีเรื่องสิหลงเนี่ย
อืมสิลงเจ
มันสิเออมันสิหลง
สิขาดทุน
มันสิหลงเลยขาดทุน
ไอ้ผู้สีขาด เอาแล้วว่าบ่ทันเอา
ว้า
เอาเอาใบเดียวครับเอาใบเดียวมือฝนตกกันละเอาใบเดียวมือฝนตกกันละ
พอพญามื้อนี้ก็เหลือจักใบแม่
ฮะอ่าอ่า
พอพญาแม่เหลือจักใบ
อ่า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 
ไปดิผู้ขายผู้ขาดทุนเป็นผู้ขายดิบัดนี้
ใครอยู่เรามาออกสีพอหายาเนาะมามาเป็นทางจิต
บ่ฮู้เด้อพอพญาแล้วแต่เจ้าสิเว้าเอาซั่นดอกเหลือเหลือจักใบเจ้าก็จำเอาโลดบ่ฮู้
เออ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  เอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องพอพอพญาฟังเอาเด้อ
เหลือจักใบแม่
เอา อืม
จ้า
อ้าเป็นอะไรเสียจังเนาะ อย่าคนเด้ออย่าคนเด้อ
โอ้ยคนบ่ได้แล้วนี่
อืม
มานี่มาเห็นมันว่าก็สิเห็นว่าเป็นผักอ้อมผักไปซื้อหนีหมดเห็นเนาะหนีหมดเลยเนาะ
เปลี่ยนดิบ่เนี่ย เออเออเออ อย่าคนเด้ออย่าคนเด้อมันนี่เละ กูข้างหลังเลยกินปนนี่นี่
กะหล่ำมันเปียกก่อน
เนี่ยเนี่ยนั่นไปสิละเอาฝาหม้อปิดเอาฝาหม้อยังไม่ปิดเอาฝาหม้อปิด
แม่นเดี๋ยวความหมอปิดไว้
อืม ฝาหม้อปิดไว้บักทองมาแล้วเร็ว
ค่ะก็พอบอกพ่อกับประหยัดเลยเดี๋ยวนี้
ๆอ่ะ ขอบคุณครับ